สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การปฐมนิเทศชุดวิชา สามสองเจ็ดสองหก การจัดการการตลาด การเป็นผู้ประกอบการ และการดำเนินงานที่ยั่งยืนนะครับ ในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Marketing Management Entrepreneurship และ Sustainable Operations นะครับ โดยในชุดวิชานี้นะครับ ก็เป็นชุดวิชาที่นักศึกษานะครับ ในหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะครับ จะเริ่มเรียนในภาคการศึกษาแรกนะครับ ในหลักสูตรปรับปรุงใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรายวิชาที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยเราก็จะประกอบด้วยเนื้อหา สาม ส่วนนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ เนื้อหาส่วนแรกคืออะไรครับ เนื้อหาส่วนแรกของเราก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดการการตลาดนะครับ ซึ่งก็จะได้ลงลึกนะครับถึงตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ การตลาดเป้าหมาย การตลาดดิจิทัลนะครับ แล้วก็เราก็จะก้าวข้ามไปสู่เนื้อหาถัดไปก็คือเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการนะครับ ว่าการเป็นผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยเราควรจะมีทักษะอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์การวางแผนการริเริ่มธุรกิจใหม่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ วิชานี้เหมาะมากๆนะครับ แล้วก็ที่ต้องไม่ลืมเลยนะครับ การที่เราเป็นผู้ประกอบการมีทักษะทางด้านการตลาดแล้วนะครับ เราก็จะต้องสามารถที่จะมีการจัดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนได้ด้วยนะครับ โดยที่ผลลัพธ์การเรียนรู้ครับของชุดวิชานี้เนี่ยเราอยากให้ผู้เรียนหรือนักศึกษาของเรานะครับ สามารถที่จะวิเคราะห์กำหนดกลยุทธ์การตลาดได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็อธิบายสภาพแวดล้อมทางการตลาดได้นะครับ ว่าสิ่งรอบๆตัวนักการตลาดมีอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ รวมถึงการค้นคว้าการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็วางแผนเรื่องของการสื่อสารการตลาดได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเป็นผู้ประกอบการนะครับ เราก็จะต้องสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็วางแผนธุรกิจได้นะครับ แล้วก็นำมานะครับ เรื่องของการจัดการดำเนินงานที่ยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหลักโดยที่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ของเรานะครับ ก็จะประกอบด้วย สิบห้า หน่วยการเรียนรู้นะครับ เราก็จะแบ่งเป็น สอง ครึ่งนะครับ ครึ่งแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดการการตลาดนะครับ อย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ เราก็จะมีตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งถึงแปด นะครับ ตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับ จนกระทั่งถึงขั้น Advanced เลยทีเดียวนะครับ เราก็จะวางกลยุทธ์ทางการตลาดได้นะครับ รู้จัก สี่ พี รู้จัก เจ็ด พี ทางด้านการตลาดนะครับ แล้วก็ในส่วนครึ่งหลังนะครับ เราก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็การดำเนินงานที่ยั่งยืนนะครับ ตั้งแต่แนวคิดเบื้องต้นของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ ทักษะที่จำเป็นนะครับ การศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจนะครับ แล้วก็ นำไปสู่เรื่องของแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการดำเนินงานนะครับ การจัดการคุณภาพ ระบบการผลิตและการบริการนะครับ เห็นไหมครับว่าเรียนวิชานี้เนี่ยรู้ครบจบในที่เดียวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในการวางแผนการศึกษานะครับ อาจารย์ก็ขอแนะนำนะครับให้ศึกษานะครับจากสื่อหลักก็คือจะเป็นเรื่องของแนวการศึกษานะครับ ประมวลสาระแล้วก็ตำราที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับชุดวิชานี้นะครับ อยากให้แบ่งเวลาในการศึกษาให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับ เข้าไปเรียนรู้ผ่าน STOU e-learning นะครับ อาจารย์ก็มีฝากเว็บไซต์ลิงก์ไว้นะครับไว้ในสไลด์นะครับของอาจารย์ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ส่วนสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าอย่าลืมเข้าสัมมนาเสริมนะครับ เราก็จะมีสัมมนาเสริม สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการการตลาดนะครับ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งถึงแปด ครับ แล้วก็จะมีรายงานนะครับให้นักศึกษาจะต้องส่งแล้วก็นำเสนอนะครับในการสัมมนาเสริมด้วยนะครับ แล้วก็ในครั้งที่สองครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการและการจัดการดำเนินงานที่ยั่งยืนนะครับ ก็จะสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้าถึงสิบห้า นะครับ ก็จะมีรายงานนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอของนักศึกษาด้วยนะครับ ก็จะเราก็จะมีรายงานทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ส่งในการสัมมนาเสริมทั้ง สอง ครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าการเรียนรู้ในวิชานี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่นักศึกษาเนี่ยปฏิบัติตามกระบวนการนะครับ ศึกษาจากสื่อหลัก สื่อเสริมนะครับ เข้าเรียนรู้ผ่าน e-learning เข้าเรียนในสัมมนาเสริมนะครับ เข้าไปเจอเพื่อนๆทำรายงานร่วมกันนะครับ นักศึกษาก็จะสามารถประสบความสำเร็จนะครับในการเรียนรู้ในวิชานี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ ได้เกรดดีๆในวิชานี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ